ก็ประมาณนี้วิธีการใช้หินในการรักษาโรค แต่ว่า นี่ก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการมีอยู่ของหิน อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า วัตถุประสงค์หลักของการมีอยู่ของหินทั้งหมดบนโลก เพื่อช่วยประคองระดับจิตสำนึกที่สูงๆเอาไว้ให้มนุษย์โลก เพื่อช่วยยกระดับจิตของมนุษย์โลกขึ้น ให้กลับไปเชื่อมต่อแก่นแท้หรือศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองได้ มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นี่คือจุดประสงค์หลัก แต่ว่าผลพลอยได้คือ ไวเบรชันของหินจะทำงานกับจักระต่างๆของเรา บางจักระก็จะเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ บางจักระก็จะเกี่ยวข้องกับเงินทองอย่างจักระที่3อยู่ที่กลางท้องเราเป็นต้น จักระที่3เป็นเรื่องของการดึงดูดความสำเร็จทางโลก การเนรมิตความสำเร็จทางโลกของเราขึ้นมา เพราะฉะนั้น มันถ้าจักระตรงนี้ติดขัดอุดตัน เราก็จะเป็นคนที่มีปัญหาที่แบบระบบย่อยอาหารบ้างโรคกระเพาะอาหารบ้างติดปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง และจักระที่3ก็เกี่ยวข้องกับการควบคุมด้านอารมณ์ด้วยนะ เราอาจจะเป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์ไม่คงที่ปี๊ดแตกบ้างอะไรบ้างบ่อยๆ และรวมถึงอะไรนะ เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ไม่รักตัวเอง เป็นคนที่ ไม่กล้าตัดสินใจ จะซื้ออะไรบางอย่างก็ถามคนนั้นถามคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย หรือ ถ้าจักระตรงนี้เราอ่อนแอ จะถูกเขารังแกบ่อยๆ ถูกเขาบูลลี่ ถูกเขาเอาเปรียบ ถูกเขาโกงเงินนู่นนี่นั่น เพราะว่าก็เราไม่รักตัวเอง ภาพสะท้อนต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากข้างในมันจะออกมาสู่ข้างนอก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้างนอกชีวิตเราล้วนเป็นภาพสะท้อนจากข้างในเราหมด จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่ไม่เกี่ยวกับเรา ใครจะมาโกงเงินเราก็ตาม ก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิด มันเป็นที่เราผิดก่อน เพราะเราไม่รักตัวเอง ไม่ให้เกียรติตัวเอง เขาก็เลยไม่ให้เกียรติเรา มันจะเป็นภาพสะท้อนลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหินบางอย่างมันมีไวเบรชั่นตรงกับจักระที่3พอดี มันก็จะไปเคลียร์สลายสิ่งที่มันเป็นอุดตันติดขัดบกพร่องหรืออ่อนแออยู่ให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้น ศักยภาพในการจะเนรมิตอะไรเข้ามาความสำเร็จสิ่ง ต่างๆเข้ามาความสำเร็จเข้ามาเงินทองเข้ามา มันก็จะง่ายขึ้นโล่งขึ้นโปร่งขึ้น นี่คือเหตุผลของการ ใช้คำว่าหินแห่งโชคลาภเงินทองเป็นอย่างนี้นะไม่ได้แปลว่าซื้อหินมาแล้ว มันจะทำให้เราถูกหวยถูกนั่นถูกนี่ขึ้นมารวยอย่างฉับพลันตั้งตัวไม่ทันหงายเงิบช็อกอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรที่นอกเหนือที่เราไม่ต้องทำเองไม่มีเราต้องทำเองทุกอย่างแค่เขามาช่วยเคลียร์เขามาช่วยเป็นสะพานเขามาช่วยขยายเขามาช่วยส่งเสริม แต่มันก็มีจุดของมันอยู่ว่า บางทีเราบอกไปแล้วว่าเขาจะทำก็ แค่เท่ากับศักยภาพในการตื่นของเราในการ connect พลังงานของเราในการเชื่อของเราเองเท่านั้นเองเขาจะไม่ทำเกินนั้นนะครับแล้วเขาจะไม่ละเมิด free will ของมนุษย์ด้วยนะใช่มนุษย์บางคนมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างที่จะต้อง มาเรียนรู้มาก้าวข้ามมาก้าวผ่านเองเพื่อที่จะให้ เข้าสู่ mission แห่งแสงสว่างอะไรบางอย่างที่ตัวเองตั้งใจลงมาเกิดลงมาทำ ถ้าเขาเห็นปุ๊บเขาจะ cancel พลังงานตัวเองไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปแตะ จนกว่าเราจะเคลียร์เองได้ นั่นแหละประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น หิน เขาเป็นจิตสำนึกที่ระดับสูงเหมือนครูบาอาจารย์ของเราเลยเขาสามารถสอนเราได้ดาวน์โหลดข้อมูลบางอย่างให้เราได้ อันนี้คือของจริงนะมีคนที่คุยกับหินได้สื่อสารกับหินได้จริงๆแล้วก็พูดให้ผมฟังลักษณะนี้จริงๆ โอเค เหมือนครูบาอาจารย์ของเราอ่ะ อย่างต่างมิติที่สูงๆเนี่ยจะไม่มาล่วงละเมิด free will เราไม่ใช่ว่า อะไรเราจะได้แต่ขอขอเขาจะมาช่วยทุกเรื่องไม่ใช่งั้นนะ การหนึ่งไม่ขอเขาจะไม่ช่วยสองขอเขาจะช่วยแค่เรื่องที่เราเรียกว่าอะไรถ้าเป็นเรื่องของถ้าเป็นทางพุทธกรรมที่หมดวาระไปแล้วเขาถึงจะช่วยเราถ้ายังต้องเรียนต่อยังต้องจัดการเองก็จะไม่ช่วยแค่ชี้นำทางหรือส่งความคิดเป็นแรงบันดาลใจบอกใบ้คร่าวๆให้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค detail ของการใช้หินยังมีอีกมากแล้วก็สิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหินยังมีอีกมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นของผมเองถ้ามีเวลาเท่านี้ก็ขอเกริ่นให้ฟังแค่เท่านี้นะครับสนใจอะไรยังไงติดตามได้ในเพจนะครับข้างหลังมันจะมีเพจมีอะไรให้ผมให้อยู่ไปถามข้างหลังได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังมาตลอดสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอาจารย์ Chayutt นวรัตน์นะครับวันนี้ถือว่าได้ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของหินมากเลย